หมูยอทอดนะคะ ทอดเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ แผ่นบางๆกรอบๆอร่อยค่ะ ต้มจืด ลูกชิ้น ห่วยคือบ่เอื้อมกันจังเว้าวะ ใส่ผักกาดขาวนะคะ ลูกชิ้นคุณนงแล้วก็หมูเด้งค่ะ สีฟักทองนี่แบบว่าไม่ได้แต่งในกล้องเลยนะคะ สีเขาเหลืองอลาม น่าทานมาก เหมือนคนทำ อันนี้เป็นข้าวต้มเวียดนามนะคะ ข้างในเป็นไส้หมูแล้วก็มีมีมีเยอะค่ะ แล้วก็เราจะเอามาเอามาทอดนะคะ ทอดค่ะ ทอดให้มันกรอบๆนะคะ เดี๋ยวพอทอดเสร็จเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ตอนนี้น้ำมันมันกระเด็นค่ะ พอทอดเสร็จแล้วนะจ๊ะ พอทอดเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ กรอบๆเขาจะกินกับเครื่องเคียงที่ว่าเป็นผักดองนะคะ ผักดองของเวียดนามค่ะ นี่ค่ะ ข้าวต้มทอดเวียดนาม แต่ว่าเครื่องเคียงเขาไม่มี เราก็เอาผักกาดดอง ใส่ได้นะคะ ผักกาดดองเนี่ย มันจะหนีไปไหนเนี่ยน้อย อืม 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 อีกฝั่งหนึ่งค่ะ อืม นี่แล้วค่ะอืม อืม อืม ค่ะขยับไปเลยขยับไป อืม เดี๋ยวทุกอย่างก็เกลี้ยงนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะคะ